AT ยาวเท่าไหร่ มองเห็นไหมเนี่ยดูจากรูป ช่วยบอกพี่หน่อยว่า AT คืออะไรครับ
ได้นะครับ
AT คืออะไร
XT คือเส้นทะแยง
เส้นทะแยงมุมนะฮะ เส้นทะแยงมุมจากขอบล่างไปถึงขอบบนนะ หาได้ยังไงครับ เห็นรูปที่เขาแรงเงาไหมครับเห็นที่เขาแรงเงาไหม อันนั้นเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากใช่ไม่ใช่ นะฮะด้าน AC ยาวเท่าไหร่ครับ
A C ยาว รูท13
ยา ก็คือ AC เนี้ยจะมีค่าเท่ากับ square root เนาะ3ยกกำลัง2บวก2ยกกำลัง2 3ยกกำลัง2ก็คือ9 2ยกกำลัง2คือ4 root 13เก่งมากมา CT ยาว4หน่วย เพราะนั้น AT ก็ต้องยาว ก็ไม่ยากใช่ไหม AT ก็เท่ากับ รูท13ก็คือ13นะบวก4 4 16ใช่ป่ะทั้งหมดถอดรูทเนาะลงท้ายด้วย9 29รูท29ครับผมตอบข้อ3โอเคไหม นี่โอเคไหม คือโจทย์ข้อนี้นะ ต้องมองให้ออกว่า AT เนี้ยมันเป็นรูป3มิติ โอเคป่ะ เป็นรูป3มิติ ก็คือมองส่วนที่แรงเงาให้ออกนะครับส่วนที่แรงเงามองให้ออก แล้วก็ ไอตัวที่ ด้าน AC น่ะเราหาได้จากสามเหลี่ยมที่ฐานซึ่งเป็นพีทาโกรัสเหมือนกันนะครับต้องคิดพีทาโกรัส2รอบอย่างนี้ถึงจะออกนะ ไป ต่อเนื่องเลยข้อ24เขาถามว่า AS ยาวกี่หน่วยAS ยาวกี่หน่วย AS อยู่ไหนวะ ไม่เห็น S เลยอะ ไหนอะ S น้องเห็น S ไหม พี่ไม่เห็น
ส่วนสูงเหรอมันคือ
เนาะ ไม่เห็นก็ไม่ทำแล้วกันเนาะหาไม่เจอว่ะ S อยู่ไหนไม่รู้
A S A S ก็ ก็จะหาว่า อ๋อผมเจอแล้วครับผมเจอแล้ว
อยู่ไหน
มันมีสี่เหลี่ยมด้านมันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านหนึ่งที่มันเป็น R A S W
อ่าฮะ R A S S อยู่ข้างหลังนี่เหรอ
หรือว่านั่นมัน D
เออนั่นมัน D dog เนาะ
อ๋ออ๋ออ๋อไม่ใช่ครับอีกด้านหนึ่งครับ
นี่เหรอ
สี่เหลี่ยมด้านข้างตรงข้ามเลยครับมันจะเป็น E S B C
T S B C หมายถึงจุดนี้ใช่ไหมจุดที่มันโบโบหายไปนี่ใช่ไหม
เหลือที่มันไม่มี
โอเคอ่ะเดาก็ได้ว่าเป็นจุดนี้นะฮะอ่ะเขาให้หาเส้นทแยงมุมตรงนี้แหละหาได้ยังไงครับผมง่ายนี่ ไม่ต้องคิดเลยตอบเลยข้างล่าง3ใช่ป่ะ ข้างบน4ใช่ป่ะ เส้นทแยงมุมก็5ดิใช่ป่ะ5หน่วย <laughs> โอเคไหม เนาะ อ่ะไปต่อฮะ ข้อไหน ข้อ25ครับผม สรุปนี่มันยังเป็นรูปพีทาโกรัสหมดเลยนะทำไปก่อนแล้วกันนะ